สละเราก็มีมานะขันติอดทน พบคนต้องให้ดูหน้าถึงข้าก็ให้ดูเนื้อขาเพราะป่าระวังเสือเดียวอันตราย
นายวรเชษฐ โสมะ เกิดที่บ้านหนองคอง หมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง อำเภอหนองนาคำ จังหวัดขอนแก่น เป็นบุตรคนสุดท้องจากบุตรชายทั้งสามคน ของนายณัฐพล โสมะ ช่างก่อสร้างทำงานที่ประเทศสิงคโปร์ นางทองพูน โสมะ เกษตรกร กำลังศึกษาในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนหนองนาคำวิทยาคม ในกิจกรรมการเรียนได้ทำโครงงานภาษาไทย สมุดเล่มเล็ก ศึกษานอกสถานที่ ขับเสภาได้รับเหรียญทองระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับภาค ได้รับทุนเรียนดีจากผู้อำนวยการโรงเรียน ทุนเรียนดีจากบริษัทโตโยต้าแห่งประเทศไทย เป็นทุนต่อเนื่องจนจบปริญญาตรี เป็นผู้ช่วยสอนภาษาไทยให้แก่น้องๆ และได้ผลิตสื่อประกอบการสอน กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ ได้เป็นกรรมการจัดกิจกรรมคัดไทยวันภาษาไทย วันวิทยาศาสตร์ และดูแลน้องๆกีฬาสี ร่วมโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ดูแลบริเวณรับผิดชอบ ร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพแกนนำเด็กและเยาวชน คนดีศรีขอนแก่น อบรมจราจร ดูแลผู้สูงอายุในหมู่บ้าน ร่วมโครงการธนาคารขยะวัสดุรีไซเคิล จนได้รับคัดเลือกเป็นคนดีศรีนคว เยาวชนดีเด่นจากสภาวัฒนธรรมอำเภอหนองนาคำ บุคคลที่เป็นต้นแบบที่มีจริยธรรมและคุณธรรมดีเด่นจากสมเด็จพระสังฆราช มีความสามารถในการใช้ภาษาไทยเช่น เป็นพิธีกรสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ กล่าวคำสดุดีบูชาครู ขับเสภา มีการขับเสภาสดุดีข้าราชการครูที่เกษียณอายุราชการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาขอนแก่นเขตห้า ขับเสภาไว้อาลัยผู้จากไป เฮเรือ สวดโอเอวิหารราย การแต่งคำประพันธ์ ร้องเพลงลูกทุ่ง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง จากสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดขอนแก่น กิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา เป็นผู้รับผิดชอบโครงการฟื้นฟูพระศาสนา ร่วมกับพระธาตุพนม โครงการสืบสานวัฒนธรรมและฟื้นฟูพระศาสนาที่วัดหลวงปู่ขาว และโครงการท่องเที่ยวชาวอีสานบ้านเฮา ฟื้นฟูพระศาสนาที่วัดผาน้ำย้อยจังหวัดร้อยเอ็ด การอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน การสูตรขวัญ บรรยายเรื่องราวที่เกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่น เพลงกล่อมลูก แต่งกลอนลำและเป็นหมอลำกลอน โดยมีหมอลำบุญช่วงเด่นดวง เป็นครูสอนหมอลำกลอน ทำโครงงานหมอลำคุณธรรม ทำโครงการครูภูมิปัญญาปราชญ์ชาวบ้าน สืบสานวัฒนธรรมอีสาน หมอลำกลอนสอนน้อง ของสภาวัฒนธรรมอำเภอหนองนาคำ สืบสานงานศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านจังหวัดขอนแก่น ร่วมงานกับหมอลำราตรีศรีวิไล หมอลำปอฉลาดน้อยส่งเสริม และหมอลำบุญตั้ว มีผู้ว่าจ้างไปแสดงหมอลำกลอนในงานต่างๆ ซึ่งได้รับค่าตอบแทนและนำไปเป็นค่าเล่าเรียนแบ่งเบาภาระทางบ้าน จนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง หมอลำเยาวชนชาย จากมหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง หมอลำกลอนเยาวชนชาย จากรัฐสภา ซึ่งได้รับรางวัลจากท่านชัยชิดชอบ ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่าน